ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศค่ะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้นะคะมีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการเหมือนกัน สรุปท่าทีของไทยนะคะต่อการยื่นหนังสือโดยกัมพูชาที่ยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ เกี่ยวกับ 4 พื้นที่นะคะก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโตนแล้วก็ปราสาทตาควายค่ะ ซึ่งมีใจความสำคัญนะคะอยู่ประมาณหลักๆเนี่ย5ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือยังยืนยันนะคะว่าไทยเนี่ยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมาตั้งแต่ปี 2503 ค่ะ ซึ่งเป็นท่าทีเดียวกับประเทศสมาชิกสหประชาชาติอีก 118 ประเทศนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือไทยยืนยันนะคะความยึดมั่นอย่างแน่วแน่ต่อการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติตามกฎบัตรสหประชาชาติและหลักการของกฎหมายรองประเทศ ซึ่งการที่ไทยตัดสินใจไม่ยอมรับอำนาจของ ICJ เนี่ยสะท้อนท่าทีของไทยที่ได้พิจารณาแล้วว่าการใช้แนวทางใดๆเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างระหว่างรัฐต้องคำนึงถึงบริบทเฉพาะของเรื่องนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงลักษณะของสถานการณ์และก็นัยยะต่ออธิปไตยของประเทศด้วยส่วนข้อที่3ค่ะประเทศไทยมีความเห็นว่าการนำเรื่องไปสู่ฝ่ายที่3เนี่ยอาจจะไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดที่จะรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างรัฐได้เสมอไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนที่มีมิติทางประวัติศาสตร์ดินแดนแล้วก็การเมืองที่ซับซ้อนไทยจึงสนับสนุนแนวทางการแก้ไขความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างรัฐที่มีความยืดหยุ่นเป็นการยอมรับของทั้งสองฝ่ายค่ะซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้แต่ละรัฐเนี่ยสามารถหารือกันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นไปตามสภาวะการในเรื่องนั้นๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันด้วยส่วนข้อที่4นะคะท่านก็บอกว่าจากที่มีการระบุเอาไว้ในหลายๆโอกาสประเทศไทยยืนยันท่าทีนะคะที่ว่าประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเขตแดนในปัจจุบันเนี่ยควรที่จะได้รับการแก้ไขตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างสองฝ่ายซึ่งรวมไปถึงคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ที่เพิ่งมีการประชุมกันไปแล้วก็คณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะคะหรือว่า JBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ค่ะตลอดจนเวทีทวิภาคีอื่นๆด้วยส่วนข้อสุดท้ายนะคะกระทรวงการต่างประเทศก็มีการแถลงออกมาว่ายังเป็นที่น่าเสียใจว่าแม้ไทยและกัมพูชาเนี่ยมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดทั้งในระดับผู้นำและก็ประชาชนประเทศไทยและกัมพูชาก็ยังไม่ได้หารืออย่างรอบด้านในการประชุมทวิภาคีที่เหมาะสมเกี่ยวกับความเห็นที่แตกต่างในเรื่องพื้นที่ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับเรื่องของการนำข้อเท็จจริงสู่ศาลโลกแล้วนะฮะหลักการเนี่ยนำเรื่องสู่ศาลโลกทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกก่อนก็คือต้องยอมรับคำตัดสินของศาลโลกก่อนนะฮะทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ไทยไม่ยอมรับดังนั้นไม่ผูกพันกับประเทศไทยอันนี้ตามกฎหมายนะครับคือไทยไม่รับอำนาจของศาลโลกทำมานานแล้วฮะตั้งแต่ปี 2503 นะครับ และไม่ได้ทำประเทศเดียวนะฮะ
ค่ะ
คืออย่างที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาปรามาสบอกว่าคนที่หลีกเลี่ยงศาลที่และที่ยอมรับว่าการกระทำผิดพูดตรงๆมีแต่โจรเท่านั้น
อืม
คือพูดง่ายๆคนไม่ยอมรับอำนาจศาลมีแต่โจรกลัวศาลมีแต่โจร
อืม
บริสุทธิ์จะไปกลัวอะไร อันนี้คือที่สมเด็จฮุนเซนพูด แต่ย้อนกลับไปฮะเขตอำนาจศาลโลกเนี่ยไม่ได้มีประเทศไทยประเทศเดียวไม่รับนะฮะ118
ค่ะ อืม
ประเทศทั่วโลกนะฮะเขาก็ไม่ยอมรับเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่ามันคือเรื่องของอำนาจอธิปไตย
ค่ะ อืม
แล้วก็กิจการภายในของแต่ละประเทศที่ไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับ อันนี้ต้องฟังความจริงรอบด้าน เพราะว่าถ้าฟังดูฝ่ายเดียวแล้วเนี่ยเหมือนเป็นประเทศไทยประเทศเดียวหรือที่
อืม
ไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก แต่จริงๆแล้ว 118 ประเทศทั่วโลกฮะที่เขาไม่ได้ยอมรับเรื่องของเขตอำนาจของศาลโลกนะครับอยู่ดีๆจะเอาอำนาจอธิปไตยอยู่ดีๆจะเอาดินแดนของเราไปเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับให้คนอื่นมาตัดสินเนี่ยมันก็ไม่ถูก
ค่ะ อืม อืม อืม
ถูกไหมฮะมันเป็นกิจการภายในนะครับไม่อย่างนั้นมันก็มีการลบการพุ่งอะไรอย่างนี้กันอยู่ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ อืม